คน สอง นายอ๋วยอาจหาญได้สมรสกับนางอารามอาจหาญ มีบุตรสี่คนคือ หนึ่ง นางสาวเกวียนหัก โสด สอง นางสาวรัชดาพรบุญพิทักษ์ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวลูกจ้าง กระทรวงสาธารณสุขสถานะโสด สาม นายสมุยอาจหาญปัจจุบันเสียชีวิตแล้วมีบุตร หนึ่งชีวิตแล้ว ได้สมรสกับนาวาเอกพิเศษเกษมพัฒศรีมีบุตรสามคน หก นางม้วนบุญชูได้สมรสกับ นางละม่อมอาจหาญมีบุตรสองคน เก้า นางสุมนอาจหาญได้สมรสกับนายปัญญา ปัญญาสิทธิ์มีบุตรสองคนและสิบ นายสมหมายอาจหาญปัจจุบันเสีย คำไว้อะไรและประวัติการทำงานนายอ๋วยอาจหาญได้สำเร็จการศึกษาศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านปากคลองใหญ่ ตำบลเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานมีอัธยาศัยอบอ้อมอารีรักหมู่คณะรักน้องรักพี่ให้ความ เป็นที่เคารพ ต่อคนใกล้ชิดและเป็นผู้มีความอ่อน ประเสริฐตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ได้ และสติปัญญาทำเพื่อ คุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นเนืองนิตย์ ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของภรรยา ให้ความห่วงใย บุตรธิดาตลอดเวลาทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น และที่มีความสุขนายอ๋วยอาจหาญได้เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี และได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่สร้างความเศร้าเสียใจแก่ภรรยาบุตรธิดา และญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง และมิใช่แต่เป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว อาจหาญเท่านั้น แต่นับว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคล ผู้สำคัญของประเทศชาติ อีกมีเกียรติที่เคารพ คู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นต้องมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดี ที่นายอ๋วยอาจหาญได้ บำเพ็ญมาตลอดถึงบุญ ที่ เคยได้ร่วมจิตบำทักษิณานุปทานอุทิศให้ในครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัยส่งให้นายอ๋วยอาจหาญได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเทอญ
ชีวิตพ่อมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพพ่อด้วยอาลัย น้อมกายใจสำนึก ระลึกคุณ พ่อเลี้ยงลูกทุกคนด้วยความรัก ลูกลำบากโอบเอื้อคอยเกื้อหนุน ลูกคนไหนขัดสน เกื้อกูล ชี้นำหนุนลูกให้ไปถูกทาง ลูกมีภัยพ่อปกป้องด้วยชีวิต ลูกทำผิดผิดด้วยช่างสะสะช่วยสะสาง คอยปกป้องประคองลูกให้ถูกทาง ต่อเติมหวังลูกท้อถอยพ่อคอยเตือน พระคุณพ่อยิ่งใหญ่ในใจลูก รักพันผูกพึ่งพาได้หาหาใดเหมือน จะจดจำคำพ่อไว้ไม่แชเชือน ไม่ลบเลือนคำสอนพ่อสอน มาบัดนี้ คุณพ่อจากลูกไปแล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต้องหลีกเล้นกลืนน้ำตาสุดจาบัน จง